แค่เขี่ยดูดิ ดูผ่านเนี้ย ยิ่งแบบที่สุดเลย เล็บนะตุ๊กนี่แหละต้องจิกหนู ดูดิความที่แบบ อืม บวมมากเลย ทั้งเล็บทั้งหนัง แต่ดีที่หนูอ่ะเป็นคนเป็นคือแบบพูดง่ายๆอ่ะตัดเล็บออกมันก็มีหนังติดขึ้นมาแล้ว
ยิ่งจิ้มยิ่งเขียว
อุ้ยหนูตรงนี้ปวดไหมเนี่ย
ไม่
หนัง ดูดิหนัง หนังมันนอนลง เนี่ยเห็นไหมหนังเขียวเขียวเขียวอยู่ข้างในเห็นนะ เห็นไหมเห็นผ่านกล้องไหม เนี่ยดูดิ
จิ้มจนเขียวแล้ว
ใช่ มันต้องเอาออกดูดิ มันจิ้มจนเขียวเลย จิ้มจนหนังเขียวเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยความที่มันอยู่นานจัด จนหนังเขียว เจ็บเล็บนะตุ๊กจิกหนูนี่แหละ เดี๋ยว ปกติแล้วหนูตัดเล็บก็จบแล้ว เนี่ยมันมีหนัง ดูดิมันมีหนัง อ๋อ ปกติไม่เคยมีหนังอย่างนี้นะหนู ดูดิ ดีนะมันไม่บวมมันไม่อักเสบ ดูดิโบเลยอ่ะ ดูดิโบเลย
เสียวไม่ใช่เจ็บ
แน่นไม่แน่นอ่ะครีมครีมแหย่ไม่ลงอ่ะ ซีดเลย ดูดิ อืม แน่นมาก ดูดิ ดูดิแน่นมากอ่ะ ความที่มันแบบยาวมากอ่ะ ดูดิ อืม โล่งเลย ซีด คันๆเจ็บๆไหมหนู
เดี๋ยวมากกว่า
เสียว <laughs> อุ้ยแค่เขี่ย ข้างนี้ปวดไหมหนู
ก็เฉยๆนะ
เฉยๆแต่มันมันมันแน่นอึดอัดแล้วใช่ไหม แต่ดูจิความบวม ความบวมของเขาแน่นของเขา นิดนึงนะหนู ครีมไม่ลงอ่ะ แข็งมาก อย่างยาว
นะ
เป็นข้างแล้วเบาเลย โบเลยอ่ะ ดูดิความโบของเรา <laughs> โบเลย อุ้ยข้างนี้เขียวซีดเลยเนี่ย อุ้ยข้างนี้บวมเป่งเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยข้างนี้เจ็บ
ดูอุ้ยมันเหมือนมันจะเป็นหนองเลยด้วยเนี่ย นิดนึงนะล่ะ นิดนึงนะจิกมือ โอ้ยเล็บมันแทงอยู่นาน นิดนึงนะลูกนิดนึง อืม เจ็บมือนะตุ๊กจิกหนูนี่แหละ
เจ็บที่จริงที่เจ็บใช่เจ็บที่นั่นตุ๊กใช้เล็บนั่นตุ๊กอ่ะ
เพราะว่าไม่จิกมันเล็บหนูมันเป็นเล็บที่ม้วนมาก เล็บหนูเป็นเล็บที่ม้วนมากไม่จิกก็ ลงไม่ถึง ดูดิ โอ้ยหล่ะเอ้ยก้อนเบลอดูดิ ใหญ่ไปไหน ใหญ่ไปไหน เบาเลยอ่ะ โอ้ยหนูเกือบจะเป็นหนองดูนี่ เกือบจะเป็นหนองมาช้านิดนึงนี่เป็นหนองแน่ เนี่ยนิดนึงเป็นหนองแน่เนี่ยดูดิ โอ้ เกือบเลยเกือบจะเป็นหนอง
ดูดิเป็นรอยเล็บเลยหมายถึง
เออ มันเขียวเลยนะเห็นไหม
เป็นรอยร่องเล็บเลยอ่ะ เนี่ยเจ็บเจ็บนะจุกนะตุ๊กนี่แหละ
หนูยัง หนูต้องตัดออกนะเพราะอะไรมันห่อเลือดช้ำเลือดช้ำหนองออกเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต้องตัดออกมันห่อเลือดใช่ไม่งั้นไม่หายปวด
หนังเหรอ เหมือนข้างนี้แน่
เนี่ยเห็นไหมไม่งั้นมันไม่หายปวดใช่เนี่ยมันต้องเจาะออกเห็นไหมนะเห็นไหมนะ มันจะเป็นหนองแล้วมันต้องเจาะออกดูดิ โอเค ข้างเนี้ยมันหนักกว่าข้างนู้นไง มันหนัก มันหนักกว่าข้างนู้น ดี ดีที่ว่าเจาะแล้วก็ไม่มีเลือด เอา เอาหนังออกแล้วก็ไม่มีเลือด เบาแล้วเนาะ ดูดิเนี่ย ขนาดแบบว่า ดูความเขียวของเขาอ่ะ เห็นไหม
เออไปดูเลย
เป็นรูเขียวเลย มันจะเป็นหนองอยู่แล้วไงหนู อีกนิดเดียวอ่ะ ถ้าสมมติอาทิตย์นี้หนูไม่มา อาทิตย์หน้าหนูเป็นหนองแน่เนี่ย ดูดิ
<laughs> แถม
<laughs> เออ โอเคเนาะ